สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่า เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งของการทำตานะครับแล้วก็กายวิภาคของตาเราว่าที่ตาเราเป็นแบบเนี้ยนะครับนะข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกรณีแรกกันก่อนนะครับก็คือว่าตานี้เป็นลักษณะของตาที่มี ชั้นเดียวนะครับก็คือว่าเราไม่เห็นชั้นหรือว่ารอยพับของชั้นตานะครับซึ่งในส่วนที่จะเป็นไขมัน นะครับตัวส่วนที่เป็นไขมันแล้วก็เราไม่เห็นชั้นตานะครับซึ่งอาจจะหนึ่งคือไม่มีชั้นตาเลยหรืออาจจะมีชั้นตาแต่ว่าเป็นแบบชั้นตาหลบในคือว่ามันเป็นเล็กๆแล้วก็มีหนังตาในส่วนนี้นะครับลงมาคุมเยอะนะครับอันที่2ในการทำผ่าตัดเนี่ยนะถ้าเราต้องการทำผ่าตัดเพื่อให้มีชั้นตานะครับโดยไม่ได้กังวลเรื่องของหนังตาตกเยอะนะครับเราทำที่เรียกว่าเป็นการกรีดสั้นนะครับการกรีดสั้นเนี่ยจะกรีดแค่ตรงส่วนนี้นะครับ กรีดตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็เซตเป็นตา2ชั้นนะครับจุดประสงค์คือเพื่อให้มีชั้นตาขึ้นมานะครับให้ดูแบบมีมิติขึ้นนะครับเรามาดูกันว่าในคนที่ มีตาชั้นเดียวกับ2ชั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับจะมีอันนี้จะเป็นรูปกายวิภาคตัดขวางนะครับเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นรูปของตาของคนยุโรปนะครับอันนี้จะเป็นตาของคนเอเชียนะครับสองอย่างนี้เราสังเกตว่าคนยุโรปเนี่ยมักจะมีชั้นตานะครับเกิดจากข้อแรกเลยก็คือว่าตรงส่วนนี้จะมีเส้นยึดตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยที่คนเอเชียเนี่ยเส้นมันจะไปต่อไปถึงด้านล่างเลย นะครับอันนี้คือข้อแรกเนาะอันที่2ก็คือว่าเวลาที่เราผ่านจากไขมันข้างนอกผิวหนังข้างนอกนะครับ อันนี้คือผิวหนังนะครับเราจะเจอชั้นไขมัน อันนี้เขาเรียกเป็นไขมันใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็อันที่2คือไขมันในเบ้าตา นะครับสองอันเนี้ยไขมันใต้ผิวหนังกับเบ้าตาเนี่ยมันจะมีผนังกั้นอยู่บางๆ ผนังอันเนี้ยเขาเรียกว่าเซปตัมนะครับถ้าเรามาสังเกตดูในแง่ของเซปตัมนะครับหรือว่าผนังกั้น ของไขมันของทั้งสองฝั่งเนี่ยเราจะสังเกตว่า ถ้าเป็นผนังของคนยุโรปเนี่ยนะฮะมันจะเกาะตื้นเกาะมาถึงชั้นบนๆเลยของชั้นตาเลย ในขณะที่คนเอเชียเนี่ยมันจะเกาะมาถึงด้านล่างเลย นะครับซึ่งทำให้คนเอเชียเนี่ย จะมีหนังตาตรงนี้อูมนะครับเหมือนกับรูปที่เมื่อกี้นะครับเป็นรูปก่อนทำก็คือว่าจะไม่มีชั้นตาขึ้นมานะครับในกรณีของการที่เราทำชั้นตาเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าไปยึดตัวของหนังตากับกล้ามเนื้อ ในการลืมตานะครับซึ่งในการทำเนี่ยอันนี้เราจะเป็นรูปของการกรีดสั้นนะครับหลายคนจะถามว่าการกรีดสั้นเนี่ยมันกรีดถึงแค่ไหนนะครับการกรีดสั้นเนี่ยปกติแล้วเราดูที่ตาดำนะครับแล้วเราก็จะอยู่ให้มันอยู่ในช่วงของตาดำนะครับอันนี้คือเส้นรอยสีแดงๆเส้นประเนี่ยตรงนี้คือรอยกรีดนะครับเรากรีดจุดประสงค์คือเพื่อเข้าไปยึดชั้นตา1จุด2จุด3จุด นะครับและอีกจุดประสงค์นึงคือว่าอาจจะเอาไขมันบางส่วนที่อยู่ในเบ้าตาออกได้นะครับ เมื่อคนไข้ ได้รับการทำตาสองชั้นนะครับก็คืออันนี้จุดที่เราเข้าไปผูกละนะครับนี่คือจุดผูกชั้นตาเนาะ เมื่อคนไข้หลับตานะครับก็ยังไม่เห็นชั้นตา นะครับแต่ว่าเมื่อคนไข้ลืมตาขึ้นมานะครับไอ้ตรงส่วนที่ไปผูกเนี่ยมันก็จะถูกดึงขึ้นมานะครับทำให้เกิดเป็นรอยพับในส่วนนี้ขึ้นมานะครับรอยพับส่วนนี้ก็คือว่าเป็นชั้นตาที่เกิดจากการทำตาซึ่งในกรณีของการทำตาที่ต้องการเพียงตาสองชั้นโดยที่ไม่มีหนังตาตกก็สามารถที่จะทำวิธีที่เขาเรียกว่าเป็นแบบกรีดสั้นได้ ขอบคุณครับ